วันเด็กแห่งชาติ ในวันเสาร์สัปดาห์ที่สอง ของทุกปีนะครับจะถือว่าตรงกับวันเด็กแห่งชาติ วันนี้เทศบาลตำบลบ้านไร่ จัด ความสุขให้กับเด็กๆครับที่ อาคารอเนกประสงค์ หลังเทศบาลตำบลบ้านไร่ครับไปกันครับ เช้าๆวันนี้ก็อากาศ ดีปลอดโปร่ง โน่นครับ ผู้คนเริ่มมารถจอดรถเยอะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งครับ นึกถึงตอนสมัยเด็กๆ ที่ท่านสส
เลิกนับมานานแล้ว
ชาดาไทยเศรษฐ์
เพราะว่า ถ้ามัวได้นับอายุเด็ก
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ไม่ให้ทาย
เออเดี๋ยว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 เด็กๆไม่น่ารักเลยอ่ะ
ตุ๊กตาเยอะเลยครับ
ไม่เป็นแถวเลยอะคะ ไม่ทันแล้ว ไม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จับแล้วไปเลยได้ไหมอ่ะ ไปเลยไปนั่งเลย หยิบแล้วไปนั่งเลยนะคะ
ท่านสสกำลัง
เดี๋ยวแจกอีกค่ะเอาคนละชิ้นก่อนคนละชิ้นก่อนนะ
ให้ตุ๊กตานะครับ
คนละชิ้นก่อนนะลูกนะ นะคะท่านชาดาแจกตุ๊กตาอยู่ข้างหลังลูกนะไปเร็ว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 กลับไปนั่งเร็วๆเลยค่ะ ไปเร็วๆเลยค่ะหยิบแล้วไปเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้ตุ๊กตาท่าน
ในส่วนด้านบนก็จะมีการ
หยิบแล้วรีบไปนะคะ
จับรางวัลเพื่อมอบจักรยานกับเด็กๆ
ไปค่ะคนละหนึ่งชิ้นหยิบแล้วนั่งเลย
หลายคันครับ
ไปค่ะหนึ่งชิ้นหยิบแล้วไปนั่งเลยนะคะ อ่าไปเลย
วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หยิบเลยลูก คุณแม่นะคะ
เทศบาลตำบลบ้านไร่ครับ
อะไรก็ได้หนึ่งชิ้นหยิบแล้วไปนั่งนะคะ
ด้านนอกก็จะเป็น อาหาร
อ่าได้ครบหรือยัง
ฟรีสำหรับเด็กๆมีการละเล่นตามจุดต่างๆ เพื่อรับของรางวัลครับ
อ่าได้ยังลูก ได้ยัง อ่าถ้าได้แล้วไปนั่งที่ก่อนนะคะ ครับผมใครที่ยังไม่มีเบอร์นะคะใครยังไม่มีเบอร์ไปลงทะเบียนรับเบอร์ก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้จักรยานนะคะเดี๋ยวเราจะแจกจักรยานแล้วนะคะ และของรางวัลที่อยู่ตรงนี้นะคะก็มาจากนอกจากท่านชาดาแล้วนะคะก็มาจากท่านกำนันมนูดอกกุหลาบจากท่านที่บางคนตะโกนกลับมาหกไหวนะคะ เดี๋ยวเราจะจับแจกจักรยานแล้วนะคะ
หมายเลขเพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่นะครับที่มีจักรยาน
สักครู่ก็จะเป็นการจับฉลากเพื่อมอบ
เยอะมาก
จักรยาน
เลยนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ลงหมายเลขลงทะเบียนที่หมายเลขข้างหน้านะคะไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ
ที่ยังอยู่ด้านบนเวทีครับ
มา เราจะเริ่มจับฉลากแจกจักรยาน คันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พร้อมหรือยังครับ
ค่ะ
เลขหนึ่งแปด และก็ สอง
หนึ่งแปดสองยื่น
หนึ่งแปดสอง
ไปชี้เลยค่ะแล้วยกลงมา
ไปเลือกเอาเลยหนึ่งพันนะครับเข้ามา
หนึ่งแปดสองเอ่อพี่พี่ยกยก ค่ะ ค่ะและนะคะ
จักรยานคันแรกออกแล้วครับ น้องก็ก็จะ ไปเลือกจักรยานคันที่ถูกใจ
ขอสองคันเลยค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีครับ
ขอสองคันเลยนะคะ
ชายบิดาไสเศษ
หมายเลข หนึ่ง ลงท้ายด้วยศูนย์ แต่ตรงกลางคือเลขแปด
ต่อมาเลขหนึ่งบ้าง
ครับ
ขึ้นต้นได้เลขหนึ่งครับใช้เลขหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโอ้ยอันนี้เลขหนึ่งคนเดียวเลยยังนะและก็ห้า หนึ่งหนึ่งห้าใครครับ หนึ่งหนึ่งห้ามาเลยนะครับ อ้าวหนูหนูเอาไปสามใบ
แล้วนะคะ
จักรยานคันโปรดใช่ไหม
เรา ขอขั้น เราจะขอขั้น ด้วย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ สีเขียวตัวนี้เอ๊ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กันแน่
จักรยานออกเรื่อยๆครับ
นะคะ ไดโนเสาร์ตัวนี้จะเป็นของใครเอากองกองกองลูกกอง
ขอตอบด้วยนะครับ สนับสนุนของขวัญด้วยไอฟ้าลี
อ่ะ นี่รหัสจิตอาสาอาจารย์ป้อเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ก็มายากล ของเด็กนักเรียน
เลขเดียวกันเป๊ะเลยขึ้นต้นด้วยหนึ่ง ลงท้ายด้วยรักนะคะ
จากเดียพิซซ่าเบเกอรี่
ตัว
นะครับ
ตัวไหนกันแน่
นะครับและคนที่ได้ช้างตัวใหญ่หมายเลขหนึ่งเจ็ดและ แปดครับหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่ง เจ็ดแปดค่ะ ขอพัดลมค่ะขอพัดลม
ใครได้เอา นะครับหมายเลขของใครยื่นได้เลย
พัดลมพัดลม
มีมาไหม
ยกเลย
หนึ่งเจ็ดแปดครับโอ้
เอามาสองตัว เลยค่ะ
นะครับหาครูครับลองไหมฮะ
ค่ะ
ลองกันยกไหวไหมเนี่ย
หันหน้าไปทางนู้นหน่อยลูกหันหน้าไปทางนู้นค่ะ
นะครับ ตุ๊กตาใหญ่กว่าตัวน้องเลยนะครับเดี๋ยวคุณแม่มาช่วยยกไปด้วยนะครับ
อ่า ตัวต่อไป
ผู้สูงอายุครับ
โต๊ะไม่ได้นะครับต้องตรงเท่านั้นนะครับ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านไร่
บางทีน้องอาจจะขึ้นยกขา
อ้าวมีอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวพัดลมอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
ยังไม่หมดนะครับพัดลมเรายังมีอีกเยอะนะครับ
สวัสดีครับ
สี่ศูนย์ค่ะ
ชมรมจักรยาน
หนึ่ง ศูนย์นะครับรับพัดลมมา
ทีม หนองจอกห้วยขาแข้ง
อ่าหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ลุกขึ้นมาเลย หนึ่งสี่ศูนย์ตรงนะครับหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ
ครับ กินไอติมด้วยอ่ะ
นะครับ
โต๊ะที่อุ่นค่ะ
โอ้โหให้หมดเลยเหรอ
อืม
นะครับใครจะได้โต๊ะ
อยู่ไหม
สามหนึ่งสองอยู่ไหมครับ
นับสามค่ะ
โซเมด
หยุด
แอน
อยู่
มาแล้วมา
เดอะแก๊ง
อยู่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 เกือบไปแล้วมามา
แล้วทันพอดีทันพอดีนะครับ สามหนึ่งสองนะครับ มารับรางวัลนะครับ
มาข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลยครับ
อ่ะชิ้นต่อไปเป็นปลาโลมา
บ้านไร่การเกษตรก็กำลังเตรียม
เอาไหน
ก๋วยเตี๋ยว
เอาไหนลูก
กำลังต้ม
หนูไม่อยากได้เลย
น้ำซุป เดือด
เอาไหนคะ
นี่ก็ลงทะเบียน
อ่ะต่อไปเราจะแจกโต๊ะหนึ่งสองสามสี่ค่ะขอสี่ห้าเหรอคะ
เลขสวย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลงทะเบียนเพื่อ
หกค่ะขอหกเลยค่ะ
รับหมายเลขเพื่อไปจับรางวัล
หนึ่งสามสี่นะครับ
ข้าวเหนียวหมูทอดด้วยไก่
โต๊ะค่ะ
ต้องอยู่ข้างในโดมนี้เท่านั้นนะครับ
โอ้
ถ้ากลับไปก่อนไปอยู่ที่บ้าน
ชมรมคนรักสุขภาพ ครับผม กินได้ทุกอย่างครับ
หนึ่งเจ็ด
นะครับหนึ่งสามสี่มาไหมครับโอเคครับขอดูหน่อยตรงนะครับ
ผัดหมี่ผัดหมี่ เอาเอา
สามสี่นับหนึ่
ข้าวเหนียวไก่ทอด
ง
นับสอง
หนึ่งหกศูนย์
ปลาออ
ถ้าไม่อยู่เราจะตัดสิทธิ์นะครับ
นับสอง
ผัดหมี่ นี่แหละครับ
หนึ่ง
โอ้นี่ผัดหมี่โบราณ
ศูนย์นับสามค่ะ ไม่อยู่นะคะหมายเลขต่อไปค่ะตาตั้ง
นิดหน่อยนิดหน่อยครับไม่ต้องไม่ต้องเยอะ
หมายเลขต่อไปนะครับ
ไม่เอาเยอะเท่าไหร่
แปด
ฮะ
เนี่ยได้แล้วครับ ใส่เครื่องโรยเข้าไป
อ๋อแปดหกค่ะแปดหก หนูหนูดูของตัวเองด้วยนะลูกหนูแปดหกมันจะเหมือนเก้าหก
ขอบคุณครับ ไม่เอาครับ
เก้าหกในมือไหม
มีไหมมีไหมมีใครได้แปดหกไหม
มีใครถือเก้าหกใน
นี่ข้าวเหนียว
หรือมีใครได้เก้าหกมีไหม
มือไหม
ไหนดูนี่
ผัดหมี่โบราณน่ากินครับ
ถ้ามาใหม่เดินตรงมาหน้าเวที
มีไหมครับแปดหก
ค่ะของขวัญอยู่ตรงหน้าเวทีตรงนี้นะคะ ตอนนี้ท่านจะพาไปเยี่ยมพวกเราในเต็นท์นะคะ
นะฮะ จับใหม่นะครับแปดหกไม่มีนะครับ
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือโอเค
ครับผม ในส่วนนี้ก็เป็นของวิทยาลัยชุมชนครับ
เราจะเอาวงแค่นี้ วงเราจะอยู่แค่นี้ขยับมาหันหน้าไปตรงนู้น
บูธของวิทยาลัยชุมชน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขยับมาครับ
นะคะบูธที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นบูธของ
น้ำอัญชันครับ
วิไลชุมชนอุทัยธานีเขาทำอะไรเอ่ยทำอะไรบ้าง
วิทยาลัยชุมชนอุทัย นะ วันนี้ เรามีเรามีกี่กี่บูธคะอาจารย์อาจารย์จามิตร
มีทั้งหมดหกบูธด้วยกันเริ่มเริ่มจากเริ่มจาก
เรามีหกบูธเลยอะเรามีหกบูธมาเลย
ทางซ้าย ทางขวามือสุดของเจ้า
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
เออ
หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทำอะไรเอ่ยอาจารย์กิ๊ฟของเจ้าหน้าที่เขาทำอะไร
เรามีน้ำสมุนไพรอร่อยอร่อยด้วย
น้ำสมุนไพร
นะคะแต่ก่อนจะไปน้ำสมุนไพรไปเอาน้ำอิตาเลียนโซดาจากทีทีแท็กเตอร์คูโบต้าด้วยพี่ๆเขาใจดีขอบคุณมากเลยนะคะ
พีทีแท็กเตอร์ก็แจกด้วยนะครับ อ้าวต่อไปบูธที่สองอาจารย์กิ๊ฟเป็นบูธของสาขาวิชาการ
เทคโนโลยีสารเอาไหนอ๋ออนุไฟฟ้าไฟฟ้าจะเป็นไอติม
ไฟฟ้า ไฟฟ้าก่อน อ่า ไอติมไอติมนี่ทำไงเอ่ยไอติมเขาแจกด้วยไงด้วยร่วมกิจกรรม
เด็กๆวันนี้ โอ้ก็ไปไปรับกับพี่เขาเลย
ไปรับกับพี่เขาเลย
นะแล้วมีของแจกด้วยไปเล่นเกมตอบคำถามกับเขานะจ๊ะ
อ่าที่มาใหม่นะครับเดี๋ยวมาลงทะเบียนร่วมสนุกนะครับเดี๋ยวมีของแจกให้เด็ก
จ้า
ด้านนี้นะครับมีตักไข่มี
เบอร์หนึ่ง
โอ้ย
จ้า
มากมายมีปลาโป่งมี
เด็กๆขาเด็กๆผู้ปกครองขาผู้ปกครองถ้ายังไม่ได้ลงชื่อ
โยน ทุกบูธจะได้รับรางวัลนะครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะลงชื่อ
ลงชื่อตรงนี้เลยครับ
ลงชื่อให้หน่อยนะคะ
อ่า
ไปหน้าเวทีไปเอาของขวัญไปเดินเร็ว
มาดูการทำขนม ขนมเบื้องใช่ไหมครับหรือ
เดิน อ้าวขยับแถวมาลูก
อ๋อโตเกียว โตเกียว
มาขยับเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามา พาน้องขยับแถวหน่อยเร็ว มาชิดแถวมาอีกมาตรงนี้ลูก
อยากจะ
มา
ทำงานไปช่วยเหลือประชาชนนะคะเรียน
มา
เรียนเสาร์อาทิตย์
อ่า ขอคนเล่นเกม
นี่แหละครับโอ้โห
นะคะขอคนเล่นเกม เออ ยัง ใส่กระเป๋าลูกใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเดี๋ยวหาย เดี๋ยวหาย เอา
ก็
เคยเล่น
อาหารเริ่มมาออกครับ
งูกินหางไหม
เด็กๆคนที่มาในงานทุกคนสามารถ
อ่า แล้วเคยเล่นเป่ายิงฉุบไหม
กินฟรีได้ทุกอย่าง
เคย เดี๋ยวใครเป่ายิงฉุบชนะให้เลือกก่อนแต่
ห้ามเหลือกลับบ้าน
แต่มีข้อแม้ว่า ใครแพ้ไปต่อหลังคนที่ชนะ ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะเหลือแค่สองที
ส่วนตัวนี้ก็ต่อแถว
แพ้แล้วต่อท้ายเขา
เพื่อรับรางวัล
อ้าวงงแล้วงง หัวแถวอยู่ไหนหัวแถวอยู่ไหนอ่ะเขาบอกว่าเป็นหัวแถว
อีกบูธครับ วันนี้เด็กๆมีความสุข
มามามาโย โยนบอลแล้วมารับของรางวัลนะแค่โยนบอลให้ลงตะกร้าแค่นั้นเองซึ่งตะกร้าของเราสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วย
ร้านประชาชนไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการก็ ให้ความร่วมมือมาจัดงานร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านไร่ ของเราครับ
ได้ครับ
วิทยาลัยชุมชนธนาคารออมสินชมรมคนรักสุขภาพ ชมรมผู้สูงอายุ ร้านค้า ในเขต เทศบาลตำบลบ้านไร่ของเราครับ
หยิบไม่ทันแล้วค่ะ
ขายดีขายดี
ร้อนก็ร้อน ร้อนทั้งชุดร้อนทั้งไอ้ไอ้ของทอดเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
แผนก
มาลงบน
ปรุงหมักไก่กันของเราครับ
ลงบนด้านหน้าศาลนะครับ จากนั้นก็จะจับรางวัลนะครับรางวัลใหญ่ยังมีอีก
นี่ก็เป็นแผนกทอด
แจกให้กับน้องๆหนูๆทุกคนนะครับแต่น้องๆต้องลงทะเบียนนะครับทุกคนนะครับ
ก็ เกียร์ กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
มีหมี่นะข้างหลังอ่ะ
กินหมี่ก็กินเหมือนกัน
เชิญ
หมี่โบราณ
ได้เลยนะคะ
และเก็บให้ดีนะครับบัตรที่ลงทะเบียนไว้นะครับ หายไปแล้วสองใบ นะครับใช้บัตรหายให้ดีที่ดีนะครับ
ตรงนี้คือ ก๋วยเตี๋ยว คิวรอก๋วยเตี๋ยวครับ
มายากลจะเริ่มแล้วนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวขายดี
มายากลกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเชิญทุกท่านชมมาย
มาลงทะเบียนด้านนี้เลยนะครับยังมียังมีของรางวัลอยู่นะครับยังไม่หมดยังไม่หมดอีก
นะครับ เอาละครับวันนี้นะครับรางวัลใหญ่เราเหลือเยอะนะครับเราจะแจกจักรยานนะครับน้องๆที่ได้เบอร์นะครับต้องมานั่งอยู่ใน
ก๋วยเตี๋ยวทำไม่ทันครับ ขายดี ก๋วยเตี๋ยวทำไม่ทันขายดี
หอประชุมนี้เท่านั้นนะครับเข้ามาเลยครับ
โอ้โห
เราจะแจก
ใครไม่เข้าเดี๋ยวเราตัดสิทธิ์
อันนี้ก็แผนก
จักรยานนะคะเราจะแจก
นะครับ
แผนกเติมน้ำ
จักรยานณเวลานี้
ห้าคันนะครับเข้ามาด้านในเลยนะครับ
ค่ะ
เราจะแจกจักรยานห้าคันก่อนนะครับใครอยู่ด้านนอกไม่ให้นะครับต้องเข้ามาอยู่ด้านในเท่านั้น
อันนี้ก็แผนก เติม
นะครับ
ครับ
ถ้าเราเรียกเบอร์แล้วไม่ยกมือขึ้นนะครับไม่แสดงตนนะครับเราตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ
โอ้น่ากิน
น้องๆหนูๆที่ได้บัตรแล้วเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ
เนี่ยเส้นแบบนี้ก็น่ากินนะเส้นหมี่
เราจะแจกจักรยานจำนวนห้าคันนะครับ
หมี่ขาว กินเส้นหมี่ขาวจะไม่อ้วนถ้าอันนี้จะเริ่มอ้วน
เพราะตอนนี้เบอร์เนี่ยใส่กล่องไว้แล้ว
จริงจริง
เลยก็แล้วกันเรียนเชิญท่านนายกอนุรุทธธรรมมูลนะคะ ถ้านับสามแล้วยังไม่มาเราตัดสิทธิ์ท่านทันทีนะคะ
นะครับเริ่มนับนะครับ
ครับมาเรื่อยๆครับ
สาม นับสามก่อนเลย
ไม่ได้หมายถึงจับเบอร์แล้ว
โอเคนะครับนับถึงสามจะตัดสิทธิ์ทันทีนะครับเข้ามาอยู่ด้านในเลยนะครับเราจะจับกันแล้วนะครับ
เราจะเริ่มจับสลากแล้วนะคะ
เราไปดูการ
เราจะเริ่มจับจักรยานห้าคันนะครับ
จับฉลาก
เริ่มคันที่หนึ่งครับ
ด้านในอีกรอบครับ เดี๋ยววันนี้หลังจาก เสร็จงานวันนี้
หมายเลขสอง
ผมก็จะไป
ห้า และ
กางเต็นท์แคมปิ้งครับกดติดตามไว้ว่าวันนี้ผมจะไปที่ไหน
สี่ สองห้าสี่นะครับใครได้
มีเมนูอะไรเด็ด
ห้าสี่
ๆวันนี้ได้
อยู่ไหม
สอง
ไก่บ้าน
นับ นับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองห้าสี่นะ
สอง
สอง
สองเรื่องจักรยานหนึ่งคันเลยครับ
ลงลงลงเอาจักรยานลงมานี่เลยค่ะ
สองห้าสี่นะครับ
เอาจักรยานลงข้างล่างนิดนึง อ่าเลือกมาเลยลูก ไปเลือกเลย หมายเลขต่อไปที่จะได้จักรยานก็คือ แปด หนึ่ง สอง แปดหนึ่งสองค่ะมา
จักรยาน ยังเหลือเยอะครับ
ของไม่เอาแล้วนะคะฉีกแล้วนะ
นะครับหมายเลขต่อไปนะครับ
แจกให้หมด
อ่า
นับเร็วเพราะเราได้สิทธิ์คนที่มาไวที่สุดนะครับใครเบอร์ที่หนึ่ง
ต่อไปจะเป็นการแสดงมายากลของ
พอใช่ไหมไหมคะ
เด็ก บ้านนาฝายนาตาโพ
อ่ะการแสดงเริ่มแล้วนะคะแต่
เลยครับ ตอนเราก็เล่นนะ เป็นความสามารถของน้องๆโรงเรียนบ้านท่าผาเมืองตาโบนะครับ เหรียญทองศิลปะหัตถกรรมระดับชาตินะครับจากราชบุรีนะครับ ต่อไปไม่มีอะไรแล้วต่อไปนะครับ จับตาชมให้ดี เจนี่ครับเตรียมฉลากออกมานะครับ วางแล้วนะพร้อมกันนะครับหนึ่ง สองสามมาแล้วไป ไม่มีนกแล้วครับ
การแสดงของมายากลเด็ก มีนกออกมาครับจากลูกโป่ง
อ้าวทำไมลูกโป่งกลายเป็นนกล่ะ
อีกหนึ่งกล่องนะครับ
นกจะหายไปในกล่องนี้ใช่ไหม
นกจะสตี อันนั้นไมโครเวฟนะครับ ดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้น
จะกลายเป็นนกย่างหรือเปล่าอ่ะ
นกกลายเป็นกระต่ายครับ
โอ้นกกลายเป็นกระต่ายนะครับ
เอ้ยนกกลายเป็นกระต่ายอ่ะ นกหายไปไหนแล้ว
กระต่ายทำนกลงแล้ว
เขาใช้วิชาอะไรกันแน่ โห
แล้วเราไม่รู้ว่า
ลอยตัวได้ยังไงอ่ะ
ดวงมันจะรอดไปได้ไหม
มันอาจจะค้างอยู่ก็ได้ใช่ไหม
ห้ามไปเลียนแบบนะครับน้องๆต้องฝึกนะครับมันเป็นทริคพิเศษ ถ้าไปลองเองนะหัวทิ่มแน่
อ้าวนึกว่าจะโดน
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นึกว่าจะโดนตัดหัวซะแล้ว
โอ้โห ให้เป็นตั้งใจ
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด ยัง
โอ้มีของขวัญมาแจกนะครับใครอยากได้วิ่งมารับไปเลยนะครับ
อ๋อตุ๊กตาแจก
เขาแจกของขวัญนะครับโอ้โห
เก็บได้เลยเก็บ
กล่องของขวัญนะครับ
ใครอยากได้มาเอา
ใครอยากได้ชูมือขึ้นนะครับ
ได้มาเอา
เป็นกล่องของขวัญนี่เองนะครับ ระวังจักรยานด้วยนะครับ
เอาเอา เอาสิอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด อ่ะยังไม่หมด แจกไก่
แจกนกแจกไก่ด้วย เอาไปเลี้ยงต่อที่บ้านนะครับ
แจกไก่ด้วยเหรอ
เอาเอาไปคืนเขาไก่อะ
ไก่เขาไม่แจกนะลูก
ไก่ได้ไก่ตามคืนด้วยนะครับ
ไก่ไม่แจกนะคะคืนด้วยนะคะ
ของออกมาจากในนี้เยอะเลยครับ
นะครับไก่
เอาไก่คืนด้วยนะคะ
ได้ไก่เอาไปคืนด้วยนะครับ
ไก่ได้ครบไหม ได้ไก่คืนครบไหมคะ นึกว่าแจก ค่ะ อารมณ์แจกไหมคะ หมดยังหมดยัง โอ้โหทำไมมันเยอะนะเล่ากล่องนิดเดียวเอง กล่องเล็กๆเองทำไมโลกเยอะจังมันเข้ามาอยู่ได้ยังไงเยอะแยะไปหมดขนาดนี้ โอ้โห หมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมดโอ้โห กี่อันเนี่ย
มีร่มอีก
ลืมนับเลยอ่ะไม่พานับเลยอ่ะ
เก็บเก็บด้วยนะดูมาเยอะ โอเคครับครับ
เก็บ ไม่ช่วยเก็บนะล่มอ่ะ
นะครับขอบคุณท่านผอประดิษฐ์พันธานะครับเข้ามาอยู่ภายในห้องประชุมนี้นะครับเราจะแจกอีกนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นการ แจกจักรยาน ยังเหลืออีกเยอะครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ จากร้านโซเมตแอนด์แก๊งนะครับวันนี้บริจาค ด้วยชุดมัดคอร์ดหลากสีนะครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับโซเมตแอนด์แก๊งนะครับมอบรถจักรยานให้กับเด็กๆหก
เจ้าของร้าน โซเมด ร้านกาแฟ ของอำเภอบ้านไร่
อ้าว
คัน นะครับ
เรามีแก๊งนะคะแม่หมี
แก๊ง
แก๊งแม่หมี แม่หมี สี่ ห้า อยู่ไหม
หมายเลขสี่
สี่
สี่และห้านะครับ นับ
นับ
สี่ห้า
แค่สามครั้งครับ
หนึ่งสี่ห้านับ สองมีไหมครับสี่ห้านับ สาม
หมดสิทธิ์ค่ะขอใหม่
ครับก็วันนี้รู้สึกว่าผู้คน มาร่วมมากมายครับพาบุตรหลานมาร่วมตอนนี้ก็การ จับรางวัลยังไม่เลิก ยังมาได้เรื่อยๆครับจักรยาน เยอะมากครับปีนี้สำหรับคลิปนี้ก็ทำเป็นคลิป ก็ให้ผู้ชมได้ ชมบรรยากาศของการจัดงาน เทศบาลตำบลบ้านไร่ในวันเด็กครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย็นนี้ไปเจอกันที่แคมปิ้งครับผม